ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับสำหรับ FC ที่ทักเข้ามาพูดคุยส่วนตัว แล้วก็ปรึกษาถามไถ่ยิ่งโดยเฉพาะคลิปล่าสุดเนี่ยที่มีเนื้อหาพูดเกี่ยวกับแผนเกษียณ เดี๋ยวเรามาฟังคอนเซปต์ดู มีคำคมที่เขาเคยกล่าวกันไว้นะครับว่ามนุษย์ จะ ลงมือทำ ตามแนวความคิดที่ ตัวเองมี ข้อความนี้เป็นตัวบ่งบอกเลยนะครับว่าวิธีคิดหรือความคิดเนี่ยสำคัญ เพราะมันจะเป็น ต้นตอหรือต้นเหตุเนื้อหาที่เราจะลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเริ่มจากวิธีคิดหรือความคิดของเรานั่นแหละครับดังนั้นมนุษย์ไม่มีทางทำอะไรได้มากหรือไปไกลกว่าความคิดตัวเอง ความคิดจึงสำคัญครับ เช่นกันถ้าเกิดวันนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ดูต้นไม้นั่นก็คือคุณชอบต้นไม้นั่นแหละ เรามีความคิดความชอบเหมือนกันจึงมาเจอกัน ดังนั้นพี่เลขออนุญาตเสนอแนวคิดแบบนี้ครับ วันก่อนที่พี่เลทำคลิปเกี่ยวกับแผนเกษียณแล้วทุกคนมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนั่นแหละงั้นไม่เป็นไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ แต่คนที่เห็นด้วยและมีความรู้สึกว่าเออมันก็จริงเนาะถ้าเกิดเราจะวางแผนเกษียณอันดับแรก รายได้ต้องเข้าก่อน หมายถึงว่าเราเคยทำอาชีพอะไรดั้งเดิม ให้รายได้ตรงนี้มันเข้ามา แล้วในจังหวะนั้นเจียดรายได้เอามาเก็บพันไม้ไว้ ในระหว่างนั้นอาจจะมีหนี้สินหรือภาวะความจำเป็นอะไรที่เราต้องทำก็ทำไป แต่ดีกว่าไหมเราเริ่มเก็บต้นไม้คำถาม เราจะเก็บไม้ประเภทไหนล่ะ ที่ มันอยู่ภายใต้งบประมาณแล้วก็ไม่เกินกำลังเราจนเกินไป มาดูแนวคิดหรือวิธีคิดของพี่เลครับ อันดับแรกต้องเข้าใจแล้วก็รู้นิสัยของต้นไม้ที่เราจะปลูกด้วย งั้นวันนี้พี่เลขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นโชคเก้าชั้นเลย โชคเก้าชั้นเป็นไม้ใบ แล้วก็เป็นไม้สมบูรณ์เพศนะครับ หมายความว่าเขาอะสามารถ ผสมตัวเองได้ มีทั้งเกสรตัวผู้และตัวเมีย อยู่ในฝักเดียวกัน แต่ปัญหาคือเวลาเขาผสมพันธุ์ฝักเดียวกัน แน่นอนมันได้อะไรที่ไม่แตกต่างจากต้นแม่ ดังนั้นเสน่ห์ของโชคเก้าชั้นมันก็คือการผสมพันธุ์เพื่อให้ได้สีสันและทรงใบที่มันสวยงาม ทีนี้เรามาดูก่อนว่า ตอนนี้เขานิยมไม้ประเภทไหนอ่ะอันดับแรกเลย ไม้ที่ออกสีครับ สีแดง สีชมพู สีดำ สีม่วง นั่นแหละคือไม้ในอุดมคติของคนที่อยากเลี้ยงแล้วก็อยากเก็บและอยากสะสม เพราะมันขายได้นะครับ งั้นพี่เลขออนุญาตเอาหมวดนี้เป็นไม้สีแล้วกัน ไม้ที่เราจะเอาไปทำสี ก็คือเน้นสีเข้ม ถ้าได้แดงก็จะดีมากๆแต่ถ้าไม่ได้นี่ครับ ไม้แบบนี้ไม้สีเข้ม ไม้สีดำ ไม้สีม่วง หรือเอาเป็นว่าเข้มไว้ก่อน เป็นแม่สีเลย ต้นที่หนึ่งคุณต้องมีไม้สีเข้ม ดูยังไง ใบเข้ม ก้านเข้ม แบบนี้ครับ อย่างที่สองคุณต้องมีไม้สีอ่อนคำว่าอ่อนใช้ได้ทั้งสีมิ้นท์สีขาว สีเหลืองนะครับ สีที่ออกแนวสว่าง ไม้ประเภทนี้เหมาะสำหรับ อุ้มฝัก คำว่าอุ้มฝักก็คือใช้เกสรตัวผู้มาป้ายแล้วให้ไม้กลุ่มนี้อุ้มฝัก แล้วเกสรตัวผู้ที่ป้ายต้องเป็นไม้สีเข้ม หลักการมีเท่านี้เอง เอาเข้มผสมสว่าง ดังนั้น สูตรไม้เกษียณคุณต้องมีเข้มกับสว่างครับ มาครับ คู่หูดูโองบนี้นะครับ เป็นไม้ที่สำหรับคนที่เริ่มเล่นแล้วก็จับคู่ งบนี้อยู่ที่ 550 รวมส่ง แบบนี้เป็นด่างเหลืองนะครับ เป็นไม้สว่าง ส่วนไม้เข้ม ไม้เข้มเป็นตัวนี้ครับ นี่คู่แบบนี้ ท่านใดสนใจอยากได้มีเยอะมากครับ มีเยอะมากแล้วก็ แต่ละคู่ก่อนจัดส่งก็จะให้ดูก่อนว่า ชอบหรือไม่ชอบนะฮะ อ่ะวันนี้อยากฝากไว้ไม้เข้มกับไม้สว่าง คู่นี้ราคาประหยัด ทักมาเลยนะครับ ยาวๆเลี้ยงยาวๆไป เดี๋ยวให้ดูอีกคู่นะครับ นี่ด่างขาวหรือด่างเหลือง คือเอาง่ายๆเป็นกลุ่มที่ด่างแล้วก็เป็นสีอ่อนนะครับ ตัวนี้เอาไว้เป็นแม่พันธุ์อย่างดีเลย เอาไว้ผสมกับเกสรตัวผู้สีเข้มอ่ะให้ดูสีเข้มอีกตัวหนึ่งนะนี่ฮะเริ่มเข้าดำละนะครับ เป็นไม้สีเข้มนะครับ ไม้สีเข้ม <laughs> โอ้โห มิดไนลองอ่ะประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านใดอยาก ใช้ โครงการวางแผนเกษียณกับไม้คู่นี้นะครับ ไม้คู่นี้แล้วก็อีกหลายๆคู่ พี่เลจับคู่ให้ในราคาย่อมเยานะครับ งบ 550 รวมส่ง หรือจะรับราคาไหนเนี่ย ก็แชทมาที่ ID Line นี้เลยอ่ะขึ้นให้ 099 394 4539 ชอบต้นไหนไซส์ไหนถูกใจแบบไหน นะครับทักหาได้เลย โอ้แต่เอาจริงชอบตัวนี้มากครับ ดำเข้มจริง